ยินดีต้อนรับสู่มาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวของเล่นจากบาร์บี้ชุดเครื่องซักผ้ากันค่ะ ในชุดนี้นะคะนอกจากเครื่องซักผ้าแล้วเขาก็ยังมีเครื่องอบผ้า เครื่องรีดผ้าแล้วก็อุปกรณ์ในการซักรีดต่างๆ ของเล่นชุดนี้นะคะเป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ 5 ปีขึ้นไป เดี๋ยวเราลองมาดูกล่องด้านหลังกันนะคะ ที่กล่องด้านหลังนี้นะคะเขาก็มีรูปภาพแนะนำของเล่นชุดอื่นๆจากบาร์บี้ไม่ว่าจะเป็นชุดทำความสะอาดบ้าน ชุดอ่างอาบน้ำ ชุดโต๊ะดินเนอร์ ชุดตู้เย็น เตียงนอน และชุดอื่นๆอีกมากมายนะคะ เราจะมาลองแกะกล่องดูด้านในกันเลยนะคะ ด้านในนี้นะคะก็จะมีเซตบาร์บี้ เครื่องอบผ้า เครื่องซักผ้า แล้วก็ยังมีตะกร้าผ้า น้ำยารีดผ้าบาร์บี้ น้ำยาซักผ้า อันนี้ก็เป็นเตารีด มีผ้ามาให้2ชิ้นนะคะ มีสีชมพู และสีฟ้า สำหรับอันนี้จะเป็นชั้นวางของ และนี่ค่ะ เครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้า ตรงด้านข้างนะคะ เขาก็จะมีปุ่มให้เราสามารถกดออกมาได้ ตรงนี้ค่ะ เปิดออกมา ก็จะกลายเป็นกระดานสำหรับรีดผ้า เราก็วางเตารีดสำหรับรีดผ้าไว้ตรงนี้นะคะ สำหรับด้านบนนะคะ เขาก็จะมีปุ่มตั้งเวลาค่ะ พอเวลาบาร์บี้ต้องการที่จะซักผ้า บาร์บี้ก็จะกดปุ่มตั้งเวลาตรงนี้นะคะ พอกดแล้ว เครื่องซักผ้าก็จะทำงาน พอเวลาที่เราต้องการจะซักผ้านะคะ เราก็เปิดฝาเครื่องซักผ้าออก และใส่ผ้าลงไป แล้วเราก็จะกดปุ่มให้เครื่องซักผ้าทำงาน แบบนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นของเล่นจากบาร์บี้ชุดเครื่องซักผ้าค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกด Subscribe ได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณผู้ชมช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ